QuestionTime ได้เวลาหาคำตอบกับละคร vipa รู้หรือไม่ ชีวิตของสุนทรภู่ได้บวชถึงสองครั้ง และในครั้งที่สองนี้เอง สุนทรภู่ได้เข้าจำพรรษาที่วัดเทพธิดารามวรวิหาร สุนทรภู่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหากวีเอกด้านวรรณกรรมไทยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีผลงานวรรณกรรมอันโดดเด่นหาที่เปรียบมิได้ ในช่วงชีวิตหนึ่ง สุนทรภู่ได้รับการอุปการะจากกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ในระหว่างบวช สุนทรภู่เป็นครูสอนภาษาไทย ได้แต่งหนังสือฝึกอ่านเรื่องพระชัยสุริยา เพื่อให้ศิษย์ได้เล่าเรียน ทั้งยังประพันธ์บทกลอนไว้หลายเรื่อง โดยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัดเทพธิดารามคือ รำพันพิลาป ที่พรรณนาถึงความสวยงามของทิวทัศน์ในวัด รวมถึงพระอาราม และปูชนียวัตถุอันทรงคุณค่าด้วย ติดตามในละครหม่อมเป็ดสวรรค์ ทาง vipa ทุกความสุข ดูฟรี ไม่มีโฆษณา ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้